สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฐิตาพร แสงเพ็ชร ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ อยู่ชั้นปีที่ 5 เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทำไมถึงเลือกสอบ IELTS ของศูนย์ Lead ใช่ไหมคะ ที่เลือกสอบ IELTS เพราะว่า IELTS นะคะคะแนนแค่ 4 แล้วก็สามารถผ่านเกณฑ์แล้วค่ะ แล้วก็เห็นรุ่นพี่นะคะที่ไปสอบมาแล้วก็ได้คะแนนดีแล้วก็ผ่านกันเยอะก็เลยเลือกที่จะมาเรียนกับศูนย์ IELTS แล้วก็สอบ IELTS ค่ะ ก่อนสอบ IELTS มีการเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็คือมีการทบทวนดูวิดีโอที่พี่หลีดนะคะได้ สอนนะคะ แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ต่างๆ ที่พี่ได้ ให้มานะคะทำให้สามารถนำไปใช้ในข้อสอบได้จริงๆค่ะ ความรู้สึกก่อนสอบนะคะ รู้สึกประหม่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องสอบไม่ผ่านแน่ๆ เพราะว่า part เขียนเราไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลยอะค่ะ ถึงจะแบบว่าดูเท่าไหร่หรืออ่านแบบว่าทบทวนไปแล้วก็ยังแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยแม่น แล้วก็ part การฟังก็ยังแบบว่าฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่พอได้ไปสอบจริงๆอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเราจะต้องมีสมาธิมีสติให้มากไม่ตื่นเต้นนะคะ ก็จะสามารถทำข้อสอบได้ ทันเวลาแล้วก็ทำได้ค่ะ มีคำแนะนำยังไงให้กับเพื่อนๆที่จะไปสอบนะคะคำแนะนำที่ อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือให้เพื่อนๆนะคะเตรียมตัวให้ดีนะคะ แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ที่พี่ศูนย์หลีดได้จัด ทำให้แล้วก็ให้เข้าไปเรียนทุกๆคาบนะคะ part การเขียนก็ให้ฝึกสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ให้มีสติสมาธิแล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ คำแนะนำสุดท้ายนะคะก็คือ ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้พยายามทำให้เต็มที่นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ